ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศเช้านี้นะครับ โล่งเตียน แต่เห็นรถดำจอดอยู่นะ รถดำเหลือรถดำเหลือกี่คันหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด จอดอยู่ข้างในเจ็ดคันรถดำนะครับยังแถวกันอยู่ แมคโคร หนึ่งสอง แมคโครประมาณสิบกว่าคันสิบห้าคัน นะเท่าที่ดู พื้นที่โล่งเตียนนะครับ พื้นที่โล่งเตียน นี่ครับสภาพพื้นที่ตอนนี้ ตึกถล่ม อ้าวแมคโครยังอยู่หลายคันรถดำทางในทางโน้นก็มี นะอันนี้พื้นที่ข้างในก็ นี่ครับมีตู้คอนเทนเนอร์นะ มีเต็นท์จากหน่วยราชการต่างๆอยู่ข้างในนะครับ แมคโครไปแล้วนะครับหนึ่งคัน น่าจะไปลุยหน้างาน ตึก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 ไปแล้วนะฮะ นี่ครับสภาพพื้นที่ตอนนี้นะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับก็ มีทำบุญนะครับนิมนต์พระมาหนึ่งร้อยเก้ารูปเนาะรอติดตามจะยังไง อันนี้ก็จะเป็นสภาพด้านหน้าตึกถล่มหลังจากรื้อซาก ปูนออกหมดแล้วนะครับ รถก็ทยอยเข้ามาเก็บเอาซากปูนนะฮะ ก็ยังเหลือโซน B กับโซน A ที่ยังไม่ได้รื้อโซน A ชั้นใต้ดินยังไม่รื้อนะครับบางส่วน ส่วนโซน B ก็ เป็นกองปูนแล้วก็ชั้นลอยชั้นหนึ่งนะครับ ที่ยังไม่ได้รื้อลงมา ก็น่าจะเป็นวันนี้ในการทำงานเนาะ อ่านี่ครับบรรยากาศเช้านี้แมคโครกำลังเข้าไปขุด เข้าไปรื้อนะครับ ที่โซน B ตึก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 อยู่นั่นนะ ตอนนี้ ก็ยังรื้อ บางส่วนยังไม่เสร็จเนาะต้องรื้อออกให้เสร็จนะครับ แต่ผู้สูญหายยังหาอยู่ เจ็ดคนนะครับ เนี่ยครับ กำลัง เคลียร์พื้นที่นะครับ พื้นที่โล่งมากนะครับตอนนี้เคลียร์พื้นที่แบบจากกองภูเขาเรากา รื้อลงมาจนกลายเป็นสนามฟุตบอลแล้วตอนนี้ นี่คือความภาคเพียร ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับ แต่ว่ายังสูญหายอีกเจ็ดคนเนาะ จำนวนเยอะอยู่นะเจ็ดคนเนี่ยผมว่า ยังไงเจ็ดคนเนี่ยต้องดูว่าสามอ่าชิ้นส่วนสามร้อยกว่าชิ้นเนี่ยจะจะอยู่ในนั้นไหมเนาะ เออ ดูเท่าที่ก็ไม่รู้จะหาไหนเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าเจ้าที่ก็หาหาครบทุกจุด หาครบทุกจุดแล้วนะครับ เอามาดูแมคโครขุดครับเบอร์สามแปดนะเบอร์สามเก้ากลับไปแล้ว เพื่อเกิดปาฏิหาริย์ อ่ะบรรยากาศด้านหน้าเช้านี้ครับ เนี่ยครับกำลังเก็บกู้ เหล็กนะครับแล้วก็ปูนเนาะในโซน B ที่เหลืออยู่ไม่มากนะครับ แล้วก็ เนี่ยเหล็กต่างๆก็จะมีรถดำทยอยขนออกไปนะครับ อ่ะตอนนี้ แมคโครกำลังเคลียร์พื้นที่ด้านนี้นะครับเก็บเศษเหล็กเศษปูน ขึ้นรถดำเนาะ แต่สภาพก็โล่งมากครับตอนนี้ นี่ครับก็ วันนี้ยังมีการทำงาน นะครับยังไม่ได้หยุดสักทีเดียวนะครับยังมีการรื้อซากตึกในส่วนที่เหลืออยู่เนาะในโซน B นะซากปูนซากเหล็กต่างๆที่ห้อยอยู่ตรงนี้ให้เสร็จนะครับ วันนี้น่าจะเสร็จนะ มาดูกัน นะข่าวก็บอกว่าหยุดค้นหาแล้วจะหยุดค้นหาแล้วครับผู้สูญหายเจ็ดคนที่หายอยู่ตอนนี้ ก็หยุดค้นหาไปแล้วนะครับ ก็น่าจะมาดูที่กองชิ้นส่วนนะครับ สามร้อยชิ้นนะที่เก็บได้นะครับแล้วก็เคลียร์พื้นที่ตรงนี้นะครับ ให้เสร็จนะครับ ที่โซน B โซน A เนาะให้เสร็จนะครับโซน A ก็เหลือหน้าชั้นใต้ดิน เปิดหน้าชั้นใต้ดินโซน A ออกมานะต้องไล่จากโซน B ก่อน ก็น่าจะเสร็จนะครับ แมคโครก็ตึ๊ดวันนี้เบอร์อะไรเบอร์สี่ ของทหารช่างนี่มาสี่คันบ่นี่ อ่ะนี่ก็คือบรรยากาศวันนี้ครับสภาพพื้นที่ แล้วก็การรื้อซากตึกครับที่เหลือในโซน B เนาะ การทำงานวันนี้น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ บรรยากาศและความทรงจำการ ค้นหาผู้สูญหาย จำนวนหนึ่งร้อยเก้าคนล่าสุดยังหาไม่เจอสี่คนครับ